เป็นหนีเพลินกับไล่เติบเลยนะใจใจใจพิวพิวใจสีรูสีคั้พันกีบโหเศร้าสงพันเนะี่ยพี่น้องไปปันขาวสอกระสอบสอกระสอบสอบเท่าไนะเรเนี่ยนะเลยต้องสีปเปลี่ยนนบบเนาะแต่สีเปลี่ยนอยู่หนึ่งพันบาทโมหุวะโมหุว่าสีได้เท่าไรเนาะตอนนี้ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร,ร์สปูสกุลน,นะจ๊ะ ว่าผม่าบอกก็สองซาลามานันาสมเนะาะฝาก่อแม่พี่น้องไปเลยก็แชทติดตามคอมเมนต์ไปกำลังใจในเด้อจ้าตือนสาวมานี่ก็คืออากาศดีแห้งอากาศเย็นแห้งนาะจากพี่นอ้องก็คืออ่าสิไปหาเกี่ยวเขาเกี่ยวนามออกให้ออกสวนเนาะแต่ว่ามั่นก็นต้องใส่ปัจจัยเนาะสื่อนมูกตะมันเนาะแล้วไว้ที่นี่นะผมให้เงินพี่น้องเออก็เ,ออกเลยสิไปเปลี่ยนเงิน ว่าเงินกีบเงินเง,นง,นงินบาทเปลี่ยนเงินกีบตอนนี้นะเ่าไดเนาะไปเปลี่ยนบึงเนาะก็คือประหยัดใส่แบบประหยัดใส,ส่สุดเนาะเพราะว่ามนาัมนมนา่ามามันน่ากับบ่ิได้มีเงินเป็นก่อนเป็นกรรมเนาะเออแล้วบ่ิได้มีเงินเก็บแบบว่าคือนมงคึ้นอื่นเนาะแล้วที่นี่นะมันจะเป็นไอลีเนาะจังเอาออกมาใส่เนาะเพราะว่าืาอทีกับไปหาขค้งขายเนาะ ไปหาพักหาอัอางขายเน,นาะจ้ะก็คือต้องประหยัดอหละจ้ะเพราะว่าเราสียสจึ้นฟุ่เฟือยกับบุด้เนาะเพราะเราไปห้างคือแต่ก,ก่อนแล้วเน,นาะจ่ะเลยอะตอนนี้กะบัวเรือจะก,กีบแล้วเพราะว่าจนแบบจนแบบถึงขันแบบไปเส้นในหานเลยได้พี่น้องจังจากสิยอมแหลกนะจนถึงขันไปเส้นในหานขาแล้วเนาะเส้นจนเส้นจนหานขาสิบ่อยเส้นแล้วเน,นาะจ่ะ เออก็เลยอ่ะเปลี่ยนซะเปลี่ยนกะบวฮุว่าสีเลือดจำเป็นเนาะเพราะว่าต้องใส่หนีเพินเนาะใส่หนีเพินเนาะเพราะว่าเช่นอาหานเพิน์นเนะพี่นนองเออก็เลยต้องสีไปเปลี่ยนแบบนอี้เนาะแต่สีเปลี่ยนอยู่หนึ่งพันบาทบมฮุวาบมฮุว่าสีได้ทอ,อนนี้เนาะตอนนี้แต่ว่าเพินกะหันขาหน่อยเนะาะเพินกะหันขาหน่อยเพินกะสีหายบาสูงคือหันขา,างไงเนาะ แต่ว่าขั้นสีนดงลดไปในเมืองกะเสียค่าน้ำมกน้ำมันอีกเนาะไปเปลี่ยนในเมืองก็ได้เออกระเลื่ะหน่อยกระยางยางหน่อยให้กับบริค่ทน้ำมันไปในเมืองเนาะกระเลยเปลี่ยนอยู่ในบาทนี่แหละเนาะพี่น้องเออหน่อยกระยางนอกจากหนึ่งพันบาทสี่เลยเท่าไรไปบึ้งกันไปหัน่านเพื่อนขันขาเพื่อนพูด บะห่หสีได้เท่าไรนอนักกาตื่นเนี่ยน,นี่พ่นเไ <c oughs> <ๆ>ปปั้นข้าวสื่อกระสอบสื่อกบสอบสอบเท่าไรเนี่ยนะสอบเท่าไรส,ส,ส,สอบเท่าไร สี่หน si ่วยสี่พันสี่หน่วยสี่พันหัวไทรเนี่ยหหาพันจ้าวหาันโอ้ยิมาเปลี่ยนเงินชิมาเปลี่ยนเงินร้านแต่เมัอนพันายท้าไมันหายตามอยู่หันมันหนออันเราเป็นยัง ขาลงในเมืองเสียการน้ำมันลงในเมืองอีกเอาเปลี่ยนอเไรอะไรมันบเออกัรตกใส่ได้กันตกการได้การจังหวนี่แล้วขาเมื่อนหร่เมื่อแหละไปหกหกเ็ดแหละไปหกเ็ดศูนไปได้เมื่อไหรหกเทสซูนกับช้าพันจีบนั้นอันนี้เร อันนี้กะหอเส้าสองพันเนยพี่น้องหอเส้าสองพันเนาะมีกอลีอันนี้กะนาสิเป็นหอหาพันอันนี้สิบส,ส,สามพันกีบสิบสามพันกีบโอ้อันน evet ี้แพ็กหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบแพ็กหนึ่งแพ็กหนึ่งเจ็ดสิบพกีบสองสี่หก แพ็คหนึ่งเจ็ดสิบพันกีบโมหัวเป็นค่ายเป็นขวดเท่าได้เนาะอันนี้แพ็คหนึ่งหาสิบหาพันกีบโอเคน่าพี่น้องคล้องขายเป็นอันนี้เศร้าพันกีบนุ่มคนอืมอืมโอ้น่าก่สิเปิดไฟนี่เนาะมีหลายอย่างอยู่พี่น้องเลยนี่เนาะ มไมีเงินพี่เนาะก็เป็นหนีเพิ่นเป็นหนีเพิ่นกะบไล่เติบเลยนะก็เลยทำใจแค่ถอดทำใจเถอะทำใจทำใจแลกเงินมันมีมันมีบวาลายใบเด้มันมีหน่อยใบเด้ก็เลยแบบอระหยัดเลยอกยานมันเบิดเด้เมื่อยได้แลกเงินแล้วเมื่อยเมื่อยใจใจใจผิวพิวใจสีรูสีขาด ขอเป็นหนุกแซนเจ็ตกับบไดาพี่น้องแต่หนุกแซนหาแซนเกัเอาหอย่ออยากว่กละลายคนมันเอกละมันบนองาอนะุกเลยโซซีฮุกเนี่ยคือเห็นแต่หุกแซนมัน องีคือเห็นแต่หกแสนาเออเออลืมนึกว่าเจ็ดแสนโอเคได้แลลวพี่น้องไม่เฮียแหละใจมากใจมานีู่จใจหนีเลยมอปนีใจจะได้ไปสัรู้ว่าถึงวันถึงเงบีองอมโอเคได้เฮียกันที่เป็นแหลกเปลี่ยนมาได้สมนี้ได้หกแสนหนี่อะไรหนี้สอพันมันมนบอ มึงรูปเป็นหนีเท่าไรจ่ายหนีเลยเด้พี่น้องจ่ายมาอือจ่ายหนีเลยเอาไปสาวได้อเอาไปอื่นจ่ายหนีเพื่อนเต้นเบิ่อคืนนอนกันเลยแต่นายเนาะหืมหืมอยู่ว่านอนนี่แหละเต้นทั้งกระจะเปิดเพลงอยู่ว่าห้องหัวห้องนอนเลยพี่น้องเบิ่อคืนสะแจงเลยนอนกะบลับเมื่อคืนนี้นะนอนบลับไล้สาเหตุเสียงเพลงดังแล้วก็ม่มีเงิน จกวายอ,อ,อยู่เนี่ยเปิดเพลงหลวงแต่หุ่นคำหลวงแต่บายว่าน,นี่จนหอเสาวันนี้ยังบวชปิดิอยู่หน,นะกระพดไปเสือ,อเครื่องบมดมันนี่บอกอ,อ,อ,อันนี้กะสีใส่หนีแม่ได้เป็นนีพี่น้องเอ,อ้ยอืมใส่หนีฮันค่ะแล้วกระสีใส่หนีแม่เป็นหนีแม่อยู่นุง่งแซนกีบเนาะก็คือไปหาเป็นหนีตัต่บตัวเรนเนาะคนถูกกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตถูกลาย ใช่ไหมฮสน้นี่เขาตัพู้นตัพื้นด้วมั้นี่เส้นี้งาน่านค่ะแล้วก็เสนนีแม่หันขากะม,มุมเป็นพายดอกน้องสาวนี่แหละพี่นอ้องเมื่อหนึ่งเขา่าหนึ่งเขา่าโตพี่นอ้องเอ้ยหนึ่งเข่าซุกแล้วก็ไปให้ไปหน้าเนาะหนึ่งเขาไม้เด้หนึ่งเขาไม้แล้วจะพี่นอ้องดังพื้นเนาะจ้าดังพื้นหอมกลุ่มๆเมื่อสี่เข่าอะ นี่ก็อาน้นำเปลี่ยนเครื่องแหละน้ะพี่น้องมาปิงปลา,า,นะากินเสา่าเนาะปิงปลากินเส่าอาหารเสา่ปาปลาธรรมศาสตร์ปลาหามาแต่หวยแต่หองธรรมศาสตร์เลยนาะจากปลายาน,นี่มันมันย่านนี่ปลามันมันเลยพี่น้องอาหารเป็นประเภทปลาเป็นกบเขียดกายมันเนาะ อ่าข uh, MM ้าวก็หอมเฮาจะเอิ้นว่าข้าวไม่ปลามันเนาะข้าวใหม่ข้าวใหม่ปลามันข้าวหอมข้าวนุ่มอาหารก็แซบอ่วงนี้นะพี่นองอหนาอขาสดูฤดูหนาหนาแล้วเนะอากาศมันเย็นๆด้พี่นอตอนนี้นะอากาศยนแห้งเลยนี่เนะปปลาเากสิจบคลิปนก่อนนะจะอนม่คลิปหนา้จ ขอคุณหลายๆที่เขามารับชมรับฟังนะจ๊ะที่เขาหมายกำลังใจกดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เนาะขอกาสวัสดีสบายดีค่ะบ๊ายบาย